สวัสดีครับมื้อนี้มาได้ปลาไหลมาจะมาต้มเป็ดปลาไหลครับ ต้มเอียนบ้านเฮานี่ ต้มเอียน รสเด็ดเลยครับพี่น้อง มาลงมือทำกันครับ ดูน้ำกำลังเดือดพี่น้อง เดือดบักแห้ง พูน เครื่องปรุงเครื่องเทศที่มืดแน่เด้อ พ่วมคำครับผม กำลังตั้งวง เอาลงไปเลยพี่น้อง โตแข็งเกเร ต้มอีกจัก ต้นเติบให้เนื้อมันผุก่อนครับ มาสิแซ่บส่ำใด
เปลี่ยน
นี่ครับ
ถ่ายตอนตัก
เนื้อผุโตเปื่อย แซ่บบักคักครับชิมเบิ่งแล้ว ตักไว้ให้ผู้เพิ่นบ่อยู่กันครับ โอ้หอมใบกะเพรา บักแห้งเลยครับ มา จวดครับ
เสียคนละมือนะ
โอ้ ต้มเป็ดปลาไหล
เขาก็ว่าแต่ว่าเสีย
เพิ่นตักไว้ให้ป้าเพิ่นได้หม้อน้อยหนึ่งด่ะ
ตัวหนึง
แบ่งไว้แล้วบ่
แบ่งไว้ให้ป้าเพิ่นแล้วตัวใหญ่
สำหรับเฮาบ่นี่
สำหรับเฮาพร้อมลูกอ่อนติยำลูกห้ามคาย เพิ่นว่า
เหล้าขาวเหล้าขาวดิ้นดิ้นบือ
ใส่ถ้วยนั้นดีเขานะ
เดี๋ยวเสิร์ฟข้าวหนาก่อนข้าวหนายังหิว
โอ้ย
ครับ
เขา
ถ่ายไปพ่อ ห่วงเขาแล้วเนาะ ผิดกฎบ่เนาะช่อง YouTube ยันฝ่าวเด้อรายได้บ่ทันมี
บ่ได้ค่าโฆษณา
โอ้ยยังอีกอยู่
โฆษณาให้เพิ่นผมบ่ว่าดอก สะพานโดม
บ่ได้ค่าโฆษณา
โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ดอกครับพร้อมลูกอ่อน ฝากติดตาม
โอ้ยสิเอี่ยมล่ะทั้งหายังถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวสิต้มอีก
บ่ได้
เดี๋ยวสิไปสูบเดี๋ยวสิไปสูบปลาอีก
พวกกดสูบไปกิน
ไปนำแหน่เด้อเบย
พวกกดสูบไปกินเอียน
เมื่อวานสูบปลา
ไปนำแหน่เด้อเบย
มื้อนี้ต้มเอียนครับ ต้มปลาไหล นี่เทิงต้มเทิงผัดเผ็ด
น้องจกมาให้จักวันหนึงแหน่เอานั่น
พี่เด็ปะพี่พี่พี่
เออมามาจกมาให้จักวันหนึงเอ้ยใส่ข้าวเหนียวเบิ่งวัน
เอาน้ำกัน เออ แต่แหล่ไทยมาดู
มาเด้อคุณหน่อยเด้อ
ใช่ใช่
ฝากติดตามครับผมสวัสดีครับ
ครับ กินข้าวแหน่เด้ออย่ากินเหล้าหลาย
โอ้ยแบบเยี่ยมคำบักใหญ่ หัวหน้าแซ่บบ่
ครับ
แซ่บอีหลี
อร่อยมัน
พ่อครัวเพิ่นเฮ็ดดี
ครับ